วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรอนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุมชี้แจงการดำเนินงานคณะกรรมการประจำศูนย์สอบ การจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์สอบสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง โดยมีนายเสน่ห์รัชดา นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง นางวิรินทร์วันสมสกุล ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ร่วมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมล้านเงินสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ในฐานะอนุกรรมการและเลขานุการอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง จัดประชุมอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบและอนุมัติการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายสิทธิชัยมูลเขียน ประธานอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมแบบออนไลน์และออนไซต์ ณ ห้องประชุมล้านนาสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยนางสุนิทราพรหมมน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นางวิรินทร์วันสมสกุล ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ เพื่อชี้แจงคณะกรรมการตัวแทนศูนย์สอบ การจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อให้การดำเนินการทดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุตามประสงค์และมีประสิทธิภาพ โดยมีตัวแทนศูนย์สอบ ศึกษานิเทศและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมล้านตองสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานการอบรมโครงการการพัฒนาแนวทางการเสริมสร้างงานอาชีพด้วยแพลตฟอร์มเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมด้วยนางสุนิทราพรหมมน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ว่าที่ร้อยตรีหญิงอธิชยาไข่สังปานาโปย นายณัฐสิทธิ์ธงยี่สิบสอง นางสาวแพรวนภาสารกาศึกษานิเทศ ซึ่งทางสพฐมีนโยบายเร่งด่วน ควิกวิน ข้อ ห้า เสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน ข้อย่อย ห้าจุดหนึ่ง พัฒนานักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง มีบทบาทหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะนำ ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนเสริมทักษะอาชีพ รวมถึงกำกับติดตาม ดูแล ให้ครูผู้สอนทำหน้าที่ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะอาชีพ และสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพเพิ่มเติม ณ ห้องประชุมเครดิตยูเนียนครูดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่